ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเอ่ยเล่นแนบซ้อนรูปสวงพวงมาลัยตุดสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ ผีวิ่งไรน้องก็หลบเมื่อพบนางพี่เขากอดน้องยังอดทำเอียงอายคืนเดือนหงายพ่อพี่จูบแก้มตรงกลางนอนหนุนตักสัญญารักข้างกองฟาง ทนแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล ลืมน้ำคำของพี่เสียหมด พี่นี่คงอดเที่ยวงานสงกรานต์เดือนงาย อย่างเข้าเดือนนี้แล้วน้องหนีพี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไรในวันสงกรานต์รักกันมาเดือนเมษาวันที่เก้าเอ้ยเศร้าปีนี้เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสาร คืนวันเพ็ญแสงเรือเด่นเป็นพยานกับเถิดนงครานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา ลืมน้ำคำของพี่เสียหมด พี่นี่คงอดเที่ยวงานสงกรานต์เดือนงายอย่างเข้าเดือนนี้แล้วน้องหนีพี่ไปไหน หรือจะเอาไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไรในวันสงกรานต์ รักกันมาเดือนเมษาวันที่เก้า เศร้าปีนี้เศร้าขาดคู่เขาเศร้าสมสาร คืนวันเพ็ญแสงเรือดินเป็นพยานกับเถิดนุ่งครานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนา เรา
<laughs> โอ้โห
ขอกราบสวัสดีครับที่เสียงปรบมือเป็นอย่างมาก
ครับขอ เสียงดีขนาดเลย
เสียงดีปะครับ
ออกลูกมาขอจักโตได้เด้อ
อุ้ย มันมาเป็นแม่มากขอได้ของ่ายเถอะ
แม่เขาท่าดีครับต้องขอขอบพระคุณมากครับสำหรับ
ครับ
โรสมีเดียอินเตอร์เทนเมนต์บริษัทนี้คือจัด คือเรียกว่าให้โอกาสศิลปิน
ครับผม
เปิดกว้าง
ฮะ
ให้ศิลปินทุกแขนง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหมอลำ จะเป็นลูกทุ่งสตริงเพลงเก่าเพลงใหม่โดยเฉพาะเพลงเก่าดีครับค่ายนี้ผมยอมรับว่าสุดยอด
ทุกรูปแบบเลย
อนุรักษ์เพลงเก่า
ฮะ
มีทุกประเภทเพลงเก่า
ครับ
โอ้โหเยี่ยมยอด
อันนินทากาเลเหมือนเทแกลบ
นี่
มันไม่แสบเหมือนเราตูดไปขูดหิน แม้ตรงพระปฏิมายังราชินมนุษย์เดินดินไหนจะสิ้นคนนินทา
นี่
เกิดเป็นคนจะกลัวจนทำไมเล่า
เหตุจังไหน
หัดย่องเบาป้นสรมมีถมเท
ติดพวกแกน
หัดโฉกชิงวิ่งลาวทั้งเท
นี่
มีเมียเก๋ๆเอาไว้นอน ดีวะ
แม่คำก่อนเขาทาดีวะ
คำก่อนดีดิ
เอาต่อดู
เด็กดีต้องเป็นสีแก่ชาติ
นี่
เด็กสะอาดต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตา
โอ้โห
เด็กติดยาไม่มีวันหน้ามีแต่ผ้าบังสกุล
แม่ เขาทาเว้ย
หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต ต่อดู
พ่อแม่
นะ
หลงทางเสียเวลา หลงคันนาเสียคันเบ็ด
เนี่ย แม่นแล้วมันเมาเราไปใส่แบตมันก็หลงคันหน้าที่
โอ้ยพูดถึงว่าบริษัทนี้ผมยอมรับผมหักมากเลยครับ
ครับ ดีมากครับ
อนุรักษ์เพลงเก่า
แมน พูดอะไรล่ะ
คน
อีโดโฟเบรกอีอีโดโฟฟิงอีโดโฟฟิงโอ้ยไปหาผู้ใดอ่ะ
ผมเป็น มือตากล้องครับ
ฮะ
มือกล้องครับ
อ๋อมือกล้อง
ครับผม
พอดีมานี่มานี่มานี่ มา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 
มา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 
มือกล้องเลยครับ
มาจะใส่ละมาตายเลย
บริษัทนี้เปิดโอกาสให้กับพวกคนที่มีฝีมือด้านประสบการณ์ด้านถ่ายรูปถ่ายกล้อง
ครับ
ขอถามหน่อยครับมีคุณมีพื้นฐานไหมครับการถ่ายรูป
ถามเลยครับ ครับพื้นฐานผมถ่ายรูป
การ
เปิดมาแล้ว3 ล้านครับ
โอ้โหแล้ว3 ล้านนี่ปรากฏว่ามันเป็นยังไงครับ
เปิดมาสาขา3 ล้าน
สาขา3 ล้าน
ครับเก่งเบิดครับ
โอ้ โห
เอ้ยเปิดทั้งหมด3 ล้านเก่งวะนี่ไหม
เดี๋ยวมือกล้อง เดี๋ยวกันนะ
นะ
ขอโทษนะครับ มาหาไปครับเนี่ย
โอ้ยก็ยังว่ามาสิมาเรียนสงกรานต์ล่วงหน้าซะเด้อนี่
ฮะ
สิมาเรียนสงกรานต์ล่วงหน้า
เล่นสงกรานต์
มาจากกรุงเทพ
มาเล่นสงกรานต์ล่วงหน้า
แมน
โอ้
ขึ้นมากก่อนยันรถติดสันเด้อเท่าพอ
มากับไผครับ
มากับน้องชายพอแล้วนั่งอยู่ยืนอยู่หุ่น <laughs>
อันนั้นน้องบ่ครับ
แต่ว่าขอโทษ เงินมาตรงกรุงเทพเตรียมมาว่าสิเรียนบ้านล่มคุบถอยไฮโลเขาเบิดเรา ว่าสิมาหางานเฮ็ดพ่อได้เงินใส่สงกรานต์เสด็จพ่อเด้อ
ครับอันนี้พออันนี้พี่อันนี้น้อง
แมน แมน
ดีนี่
ครับ
พี่ผู้งี้ขนาดนี้นะ
ครับ
และน้องออกมาสบายตีลังกาวมาเลย
ครับเพราะว่าแม่ผมจัดระเบียบแล้วว่าให้ผมแหวกออกมาก่อนเสด็จ
น้องมานี่ดู
ละ คำแพง
ซื้อไว้ จังไหนล่ะ
จอนนี่
จอนไอ้จอน
จอนนี่โอ้ย
ไม่ต้อง
เร็วเอิ้นมา
โอ้ต่างกันเลยน้องอ้าย
สิพามาเฮ็ดงานนี่ เอาเนี่ยยังอยู่ในสมองกูว่าจะวู่วามจะวู่วาม
เอาสิ
เป็นไหน
ผมถามนะว่ามุเจ้าบุคลุกบุ
ครับผม
บุคลิกบุคลิก
คลิกนี่ ถึงสเปคผมนะ
ครับ
และทั้งรถไปเดียเพิ่นก็ให้โอกาสกับนักแสดง
เฮ้ย โอ้ย
เลยอยากถามว่ามุเจ้าออกมามองนี่นะครับสถานที่มองนี่คือศิลปิน นักร้องนักแสดง
บ่แม่นสิได้งานแล้วที่เฮาบัดนี้
และบุคคลนี่ออกมามองนี่นะผมถามนะว่ามีความสามารถได้ยังครับ
โอ้ยผมมีความสามารถหลายครับ
ยังครับ
โอ้ยไปอยู่หลายวงครับ
โอ้แสดงว่าประสบการณ์มีมาก
โอ้ยหลายวงครับ
มีอยู่มาหลายวงแล้ว
ครับผม
วงแรกแล้วครับ
วงไก่ตี
เนี่ย
วงไฮโล วงไพ่
โอ้ย นี่คือวงที่ผ่านมา
วงที่ผ่านมา
ไอ้บัตรซบ
เอาคือว่าสั่น
อันนั้นตะกี้ผมก็เป็นข้าราชการทหารนะครับ
ฮะ
ว่านี่ทหารตัว
ทหารครับ
เป็นทหาร
ครับจับมือหน่อยครับ
โอ้โห เป็นทหาร
บักปอบนี่แหละเป็นทหารบ่จ่ายเงินกูอยู่หัน
เอาสิมานี่มานี่
อย่าไปบอกมัน
เมืองหน้าตาแล้วมันคือดาบพง <laughs> ปทุมรัฐแต่ว่า ยานแมนอยู่
ผมถามนะครับว่าจุดนี้นะครับมีความประสงค์ยังครับ
อ่านตั้งสี่ดอกอัน
บอกกันไปแล้วบอกกันไป
มาจากกรุงเทพปฏิมาเที่ยวสงกรานต์บ้าน ไปล่มคุบปากไฟฟ้าตัวให้โลกเขา เงินสีโดยสารกลับบ้านกับบ่มีเลยว่าสิมาสมัครเป็นคนไหวสันดอก
โอ้ยสัวเนาะเฮาเนาะ
เอาสิ ผมมาเบิ้งพวกคุณสองคนเนี่ยนะครับเข่าตาครับ
ครับ
ในลักษณะของผมนี่คือต้องการว่าหานักแสดงไปเล่นใน หนังที่รถวิเดียคนที่สั่งว่าช่วงนี้
รถมีเดียบักไงน่ะ
สั่งหนังใหญ่ที่สุด
โอ้โถ
และไม่ต้องรอก็ได้ขอให้ฝีมือขอให้บทบาทการแสดง
ผมเป็นพระเอกบ่ครับ
ทุกตำแหน่งรอยังอยู่ยังรออยู่
ผมพอสิได้ป่ะครับจังสิ
เอาสิเด้อผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสิเด้อ
เอาเบามั้ง
ชื่อเรื่องของเขาคือเรื่องรามเกียรติ์ หาดารายากเหลือเกิน
โอ้
ดีใจดีใจดีใจ
โดยเฉพาะเจ้าเอามานี่มานี่ก่อน
ครับครับ ผมที่ครับผมก่อนที่ครับ
มาเอาผู้อายก่อน
ครับครับผม
เจ้าเหมาะสมมากที่สุด
ครับ
ตำแหน่งหน้าที่เจ้าคือ
เป็นหยังครับ
เป็นทศกัณฐ์
เฮ้ยมันแม่นว่าละบัดนี้หน้าตาจังข่อยเนี่ยหุ่นจังข่อยนี่สิทศกัณฐ์
ฮะ เจ้าหูเพราะว่าทศกัณฐ์มีความสำคัญจังไหน ทศกัณฐ์นะครับอุ้มนางสีดาอุ้มก่อนนางสีดา ข้ามภูเขาลงกาไปจากภูเขาอุ้มนางสีดา
โอ้ กวาดมาที่
แม่น
เว้ยสนใจตัวจังสิแบบ
แล้วหัวนางสีดางามขนาดไหน รูปร่างขาวสูงต่ำดำปึ๊ดเลย
ครับ
ไอ้สูงขาวจั๊ว
อุ้ยกูจะได้เป็นดาราบัก
สูงขาว
ผมเป็นพระรามมันบ่ก่อน
เดี๋ยวชิวคนละชิวเอาชิวนี่ก่อน
เดี๋ยวมึงถอด
ครับ
โอเคนะครับเป็นทศกัณฐ์เจ้าเหมาะสมมากที่สุด
แต่ว่าได้กวาดได้ดีมันมา
แมนครับ
กับนางเอกเนี่ย
ครับ
อุ้ยเต็มที่ครับผมสิให้เต็มที่ครับ
ครับ ไปแต่งตัวนะ
โอ้แต่งตัวเลย
ไปแต่งตัวไป
แสดงว่ารับผมเลยตัวเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนาะแล้วกูบัด
เฮ้ยบอกผู้ให้ตัวสกันปะนะอันผมพระรามบ่ครับ
คนมาหันยังบ่ทอเจ้าด้วยเจ้าตัวสำคัญกว่านั้นนี่
พระรามเลยบ่ครับ
เป็นสำคัญที่สุดคือหนักกว่าคนนั้น
พระราม
นะ
พระรามติครับ
เจ้าเป็นหนุมาน
วาย คนผู้จบผู้งามเสียไปเป็นลิงยังไงเนาะ
จะคิดเรื่องสั้นจอนต้องเข้าใจเข้ามาเป็นหนุมานในทหารเอกของพระราม
หานี่พระราม
ติดตามเอานางสีดาแย่งจากทศกัณฐ์กลับขึ้นมาหาพระรามอุ้มมาสมัยบ่ายอุ้มมา
ได้อุ้มได้ติ ได้กอดบ่
กอดก็กอด
อ๋อไปเป็นครับเป็นครับ
เอาเนาะ ไปแต่งตัวเด้อ
แต่งตัวบ่ครับอัน
ไป
ยะตัวเด้อ
บ่ตัวหรอก
กอดอีหลีมันบ่
ผมบ่ตัวหรอกครับผมเศร้าตัวมาสองมือเหรอ
ได้กอดเลยเนี่ย
แม่น
ได้อุ้มพร้อมเนี่ยหอเฮินอากาศเนี่ยเอาเป็นครับเป็น
ครับ แม่น ไป ไม่ ร้อย <laughs> วันนี้มันนาทีของเจ้าด้วยบัด
หน้าที่ยัง
สำคัญมากเหมือนเจ้า หนักก็พระเอกสองคนนั้นอีก
อันนั้นพระเอกที่ไหน เอามันเททิ้งได้ว่าพระเอกเลย
บ่ต้องเทดอกเอาที่ให้เจ้าเป็นเตียงบัดนี้
เป็นเตียงเลย
เป็นเตียงให้นางสีดาถึงมานั่งอยู่เตียงออดแอนออดแอนนี่สิ
โอ้ใกล้ขีดกำลังสิดา
<laughs> เห็นเตียง แมน
โอ้เซ่ เปลี่ยนไปยังเจ้า
ไอ้ผมเป็นเตียงถ้าเพียงล่ะ
ไม่ว่าเจ้าอยู่มือกล้องถอดกระดุมเสียถอดเสียผ้าออกเลยแต่งตัวเป็นเตียง
เอาว่าถอดว่าได้ดิ
บ่ได้เตียงบ้านพอที่เป็นนุ่งเสีย
โอ้ย
ถอดออกเลย มือกล้องถ้าต้องซอยข่อยนะ
ครับ
เทสหน้ากล้องทางงานนี้ผ่านปั๊บเสนอให้รถวิดี
โหลดมีเดีย
มีเดียนี่จัดการ
ขันบ่พันก็คือ
เท่าพันกลับบ้านเก่า
ครับ
นี่เขาเรียกว่า
แน่นอนอยู่แล้วครับเมื่อกล้องครับ
เทสหน้ากล้อง เอาถอดเสียออก
ถอดเร็วๆในแบงค์ดึงทิมในแบงค์กระดุมไปยิบเอาไม้กันเลยตัว
โอ้ยเตียงมันพ่อที่หงเสียเป็นเรื่องเลย อ่ะ
เตียงนุ่งเสียมันกับว่ามันเตียงไม้ไผ่แต่ตัวเนาะ
ตั้งนี่
เอาเดี๋ยวพวกครับ
ครับ
คือว่าถอดกางเกงครับเตียง
ว่าอันเนี้ยอนุโลมให้เขา
อนุโลม
ครับ จัดไปดิจัดเตรียมตรงนี้
มือตากล้องอยู่ไหนครับ
เจ้ารับหน้าที่เป็นตากล้องเบิ้งนะขัดตรงไหนมันพลาดปั๊บตัดทันทีเลย
ครับครับครับ
คำว่าคาดคือหยุด เข้าใจปะ ตั้งเป้าไป ลำดับต่อจากนี้ไป
เสร็จไปแทนนางสีดา
ขอเชิญท่านพบและสัมผัสจากทศกัณฐ์ซึ่งนำแสดงโดยดาบทอง เอามโหรีตีลำเพลินมามโหรี เอ้า เส เอ้า กล้องยิงมา ไม่ วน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  ไม่ ฮ่าฮ่า นี่คือลีลาของทศกัณฐ์ โอ้โห
พูดครับครับพูดครับครับ มันจะว่ากัดผมทีนี่
ขาด ก่อน
ฮะ ฮะ ขาดจังได
ปักเป็นยักษ์มันถือเพลงพอด
โอ้เอาเสียงสิ
โอ้ยมันเป็นยักษ์ทีนี่
เตียงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่
โอ้ยเฮ็ดเป็นตะยานพดให้ข้าเจ้าหยับไปอีกนะครับ โอ้บอกนี่ทืบ
ทศกัณฐ์ยืนซื่อยืนซื่อ
ตับข่อยแตกเลยนี่
ยืนนิ่งๆ เตียงครับอย่าไปย่านนะครับนี่คือบทบาทของทศกัณฐ์ครับลีลาคำล่ามเท่านั้นนะครับไม่มีอันตรายนะครับบทบาทการแสดง เย็นเย็นเอาเริ่มเด้อเอานับดูเอานับดูตากล้องนับดู หนึ่งเอานางเร็วทศกัณฐ์นาง เจ้าพระนครลงกาธานีมีความโกรธแค้นเป็นยิ่งนัก
โอ้ยผู้กำกับครับ เล็บไรผมบอกแล้วนี่
เป็นหยัง
มันถือ เล็บมือผมนี่แล้ว
อันนี้มุมนี้
โอ้ย แม่จกเข่าไรมานอกกูนี่
ว่างั้นเตียงครับ
ขาเตียงแล้วครับเนี่ย
โอ้ตั้งแบบไหน
มัน ถือบลงมันแตกเหมือนตัวมือปุ่น
ต้องหันเขาสิ
หันเขา
ขาเตียง
คือว่าบอกว่าหันเขา
เริ่มไหม
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยแม่กูหลวมตัวเป็นเตียงเติงเนาะ
เอามือกล้องนับ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
เริ่มน้ำเอานางเร็ว เจ้าพระนครโลกาธานีมีความโกรธแค้นเป็นยิ่งนัก <laughs> ไอ้เจ้าเตียงมันรู้ทัน <laughs> ที่ติดตามคนรักมานามในนามของทศกัณฐ์ และออกติดตามนางธิดามาในสวนควัน
โอ้ยท่านผู้กำกับครับ เดี๋ยว คือบอกทศกัณฐ์เนี่ยสวนขวดเขาสวนขึ้นยักขวดลงนี่มันถือตูดเตียงโดนจังวะ
โอ้ถึกตุด
แม่มขี่ออกมาดอกกูเนาะ
ทศกัณฐ์ครับ
โอ
ทศกัณฐ์
้ย
ยืนตรงนี้ แล้วเวลาสวนขวัญนะครับจะมาสวนข้างล่างเด้อ สวนขวัญข้างบนเด้อ
แม่บอกหอนแวบๆเลยตูดกู
เอาไหมเอาไหม เอาเริ่มกล้องนับ
ว่ากูได้รวมตัวเป็นเด้งเนาะ
กล้องนับ นั่ง เจ้าพระนครโลกาธานีมีความโกรธแค้นมันยิ่งนักที่ได้ลักพาตัวนางสีดามาไว้ในสวนควัน <laughs> ยัง
ขาดครับ
ขัดยัง
ประกาศอะไรทศกัณฐ์เอามือขึ้นทางเทิงมัน
ข้างล่างมันถูกดักเตียง
ถือตัวเตียงเปล่า
ผ่าน ว่าไปยังเอากล้องเดินมาสวนควัน และแล้วเจ้าทศกัณฐ์ก็ออกติดตามนางสีดาเอามาโฮลี่มา เออ มา นับวันนี้ขอเชิญท่านพบกับ เจ้าหนุมานทหารเอก หนุมานทหารเอกนำแสดงโดยขจรขจาย
ขาด
เนี่ย
หนุมานนี่ไปหาเอาเตียงบ่ถึก
บ่ไปอย่างนะครับนิสัยมารยาทของหนุมานจังสันเอง
นิสัยลิง
ปล่อยไปเลย โอเคเอาพานเอามาแล้วโมลี่ เอ้า
โอ้ย ทำไง
ครับครับครับ
พ่วงกับ
ครับ
มันเสร็จแล้วทีนี้นี่
เตียงครับ
มันเด็ดอย่าง กับเลยตูดผมอ่ะ
นี่ เตียงครับไม่มีอันตรายหรอกครับวันนี้คือมารยาทนิสัยของหนุมาน
เมื่อ
แค่นั้นแหละครับไม่มีอย่างหลายก็นั่นแหละครับ ขอเชิญนะครับเตียงครับ
ทศกัณฐ์กับมาเห็นอีกแล้ว
อดทนนิดนึงนะครับ
ถอยออกไป
เริ่มไหมเริ่มไหม
บางงานนี่เร็วครับเว้ย
หนุมาน ไม่ต้องไปแตะต้องข้างล่างนี่นั่งเลยเด้อ ครับเอาเชิญหนุมาน เออ เจ้าหนุมานชาญสมร ได้ออกติดตามนางสีดาตามคำสั่งของพระรามและแล้วหนุมานก็ออกติดตามเอานางสีดามโหรีว้าว เอ้า ว้าย
มันนั่งในบ้านลอยเอาอีกอยู่
ลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านมาพบและสัมผัสกับนางสีดาจากนิตยาโสภาพันธ์อ้าวมโหรีมา
นางเอกนางเอกเสียดข่อย
เออ นี่นางสีดานะครับ
เสียงแบบนี้ไหม
แม่
ไอเตียงอุบาท
เสียงมาพันครับ
เตียงจะมาหงายท้องนะครับเตียงจะตั้งปกติ
นางธิดา
อย่าหงายครับขันหงายเขาเรียกว่าเตียงอุบาท
นางธิดาคือสวยใช่ครับ
เตียง ฮะ
นางธิดาสวย
สวยก็ตั้งไว้ก่อนนะครับอย่าไปคิดอย่างอื่นนะครับการแสดง
ครับครับครับพ่วงครับครับ อันเตียงนี่เห็นนางสีดาสวยเตียงเลยหงายขึ้น
ครับ ครับ
ขอเปลี่ยนนางสีดาไม่บ่ได้
โอ้ย
นางสีดาผู้นี้เอามาให้ตากล้อง
เอาตะกล้องเตรียมเอานางเสดาเอาเชิญนั่งเลยเอาเชิญนั่งเลย นี่ นางสีดามาราส
เดี๋ยวผมครับ
ี
นั่งที่ดาตดใส่ผมครับ เหม็น
ให้เกียรติพี่น้องนะครับจะใส่เข้ามาตดนะครับ
เอาตดมาครับว่าตดสิว่าหยัง
เปลี่ยนไหมนะครับ
เปลี่ยนวางไหน
เสียงครวญจากลำไส้ใหญ่
โอ้ย โอ้ย ว่าแปลงฟันดาก็เรียนนี่ไหม
เอาตั้งเตียงตั้งเตียงเอานางสีดานาง เอานับ นางสีดามาราส
เดี๋ยวผมครับ
ี ยังอีก
นั่งสีดาอย่างมาทางหลังผมทางเตียงเนี่ยปาด
โอ้ โอ้
อาดฮะ
นางสีดาขนหลาย
พี่
แต่ว่าส่วนไหนส่วนหนึ่งมันโผล่มาตกมันต้องมาตกใจเด้อ
ธรรมชาติดิ
มันเป็นธรรมศาสตร์ของมนุษย์
ครับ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 
จะได้ขนหลายแต่ครับ
ครับมันเป็นเผ่าพันธุ์ของคนไม้อย่างสี่ครับ เวอร์ชันไหมไม่ <laughs> อ่ะนางสีดานั่ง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  ภาพแบบนี้ครับฝรั่งเห็นฝรั่งว่าดิ
วางไหน
โอ้มันเป็นตะฮิตอน
อุ้ย
เขาว่าไปเตเลตนนะฝรั่งบอกภาษาเป็นว่าโอ้ยมันเป็นตะฮิตอน อ่ะนางสีดามาราสี ได้ตั้งจิตอธิษฐาน หากชายหนึ่งชายใดมาแตะต้องตัวนางขอให้ร่างกายของนางร้อนเป็นไฟ และแล้วทศกัณฐ์ก็ออกติดตามเอานางสีดามโหรี นี่คือทศกัณฐ์ ซึ่งติดตามเอานางสีดา
ขาดครับ
ขาดอยู่ซ้ำนี้บ่
ขาดหยุดซะก่อนครับ บทนี้ห้ามทศกัณฐ์มาใกล้นางสีดาครับ
เปียงครับ
ทศกัณฐ์ผู้ใหญ่โพดครับ
เอ๊ะตากล้องนี่ว่าหนาหรอกเว้ยอ่ะ จ้องสายตานางสีดาจ้องจ้อง จ้อง จ้องไปมีความรักนะจ้องยังสันพ่อแม่นี่น่ะก็จ้องไปมีความรักแกน้อยยังสิ สิ จ้องสายตาจ้อง เจ้าทศกัณฐ์เห็นนางสีดาสวยงามเป็นยิ่งนัก เลยเข้าไปขอความรักกับนางสีดาเลยเข้าไปกอดแต่ก็ไม่กล้ากอด
กอดได้อยู่
เอาไหม
เอาไหม
ทศกัณฐ์มองให้นางสีดาสวยงามไปยิ่งนักจะเข้าไปขอความรักกับนางสีดา เลยเข้าไปกอดแต่ไม่กล้ากอด
กอดได้อยู่
จะเฝ้ากอด ไปตามเรื่องก่อน ฟังเรื่องฟังเรื่อง ฟังเรื่องเข้าไปกอดของร่างกายของนางสีดาก็ร้อน
ขาด
มหอน
ขาดครับ
ขัดยัง
ขาดตัวบอกไว้กอดปานใดกับบ่ฟังทศกัณฐ์
มันใจร้อนนะ
เอาจากกล้องตั้งมาเร็วเจ้าทศกัณฐ์มองให้นางสีดาสวยงามไปยิ่งนักเข้าไปขอความรักกับนางสีดาเลยเข้าไปกอดร่างกายของนางสีดาก็ร้อน
มหอน
ห่อนซะเกินห่อนซะเกิน
ฮอนซะกันครับ
แมน
ไม่เนาะ
เอาไหม
เอาไหมเนาะ
ทศกัณฐ์มองให้นางสีดาสวยงามไปยิ่งนักเลยเข้าไปขอความรักกับนางสีดาเลยเข้าไปกอดร่างกายของนางสีดาก็ร้อนเป็นไฟเผาผลาญตาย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  ตายตาย ตาย
หาหมองตายก่อน
ไม่ต้องหาหรอกตายได้ก็ตายโลดตายเลย ตายตาย โอเค ณ บัดนี้ขอเชิญท่านพบกับเจ้าหนุมานทหารเอกของพระรามติดตามนางสีดาเอ้า ตาย ว้า เดี๋ยวไปตามบทไปตามขั้นตอน
ว่ากอดคัน
อย่าพึ่งจะข้ามตอนนะครับไม่ได้เอายืนจ้อง
เพราะว่ากอด
สายตามองดู เจ้าหนุมานมองเห็นนางสีดาสวยงามไปยิ่งนัก ก็อยากเข้าไปขอความรักกับนางสีดาก็เลยเข้าไปกอดเดี๋ยวเว้ย
ว่ากอดก็กอดตัว
หนุมานกอดนางสีดาเร็วพูด
เอาไหมเอาไหมเข้าไปกอดร่างกายของนางสีดาก็ร้อนเป็นไฟ ร้อน
อันบ่ห่อนครับ
ร้อนเสียเกิน
มันบ่ห่อนเนาะ ห่อนซะก่อนเตะ
เข้าไปกอดร่างกายของนางสีดาก็ร้อนเป็นไฟเผาผลาญตาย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 ไปในบัดดล
ตายเอานี่
ตาย
บ่ตาย
ตายซะก่อน
ตายคือกอดติเนาะ
ตายก่อนแล้วมีโอกาส
ตายก่อนติโอ้อ๋อตาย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 
ตายเด้อ เอา
ขาดครับขาดขาดขาด
ไม่ยังอ่ะ
หนุมานตายบ่คือครับ
ไปตายที่มองเดียวกันไป
โอ้ยตายไก่แตงตัวนี้เงินแสงมันเตียวเนี่ย
สู้ ไปตายอยู่สุสานมุมเดียวกันเร็ว
มาถือกันตัว
ฮะ ไปเลยพื้นที่อยู่บอกกัน บัดนี้นางสีดามองเห็นทศกัณฐ์และ หนุมานนอนตายเกิดความว้าเหวเป็นยิ่งนัก ก็เลยตัดสินใจไปกับคนภาคมันซะเลย
ว้าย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 บ่แม่นดอก มันบ่ทันได้พอด
มันมอแมนผู้กำกับนี่ผู้กินกับนี่เนี่ย ป้าเถอะ มันไปแล้วผู้กินกับเอาไปแล้ว
โอเคครับ
ครับวรรคไหนประโยคไหนไม่สมแฟน ไม่สมใจแฟนเพลงท่านผู้มีเกียรติท่านกับผมขอกราบประทานอภัยช่วงนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ